สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ เอส ซี ฟ้าค่ะ
อ่าพี่หยองครับเซลอีซูซุหาดใหญ่ครับ
วันนี้เราสองคนนะคะมาแนะนำในการใช้รถนะคะ สี่คูณสี่ ด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ รุ่นแรกจะเป็นตัว V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะคะ ในรุ่นเกรด M ค่ะ รุ่นที่สอง
อ่า อ่าเป็นสปาร์คครับสามพันตอนเดียวครับเป็น four wheel drive นะครับอันนี้ก็มีให้เลือกก็สามสีให้เลือกนะครับ
และวันนี้นะคะเราสองคนนะคะรับหน้าที่นะคะมาแนะนำในการใช้งานและเดี๋ยวนะคะ เราจะไปทดสอบรุ่น V-Cross สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ คันนี้กันค่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวก็จะแนะนำเบื้องต้นว่าอุปกรณ์บางอย่างใช้งานยังไงอธิบายเกี่ยวเรื่องกุญแจหน่อยนะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะ จะสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ อีศูนย์ตัวนี้นะครับ โดยที่ว่ากดค้างไว้ประมาณสามวินะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ครับไอ้ตัวนี้มันจะช่วยลดร้อนได้ตอนสตาร์ทตั้งไว้ตอนในนะครับกลางแจ้งนะครับ ตรงนี้ ครับ อันนี้ประตูยังล็อกอยู่นะครับน้องฟ้าอันนี้ยังเข้าไปได้นะครับ
เพื่อเป็นการ warm แอร์ใช่ไหมคะ
ใช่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 
แบบว่าบางทีรถจอดแดดร้อนๆนะคะ เราอยากแบบว่า warm ให้เครื่องยนต์นะคะทำงานแล้วก็พวกแอร์ระบบแอร์ทำงานนะคะ ก็สตาร์ทจากภายนอกได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตามมาดูภายในกันเลยนะคะว่า
ภายในรถนะ ได้ได้ดูว่า option เรา
ออปชันเป็นยังไงบ้างโอเคตามมาเลยค่ะ
ครับครับ ไหนๆก็มาดูเมื่อกี้จากภายนอกรถ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงภายในรถนะครับ
เข้ามา ค่ะ
เดี๋ยวพี่สตาร์ทดูนะครับกุญแจนี้ต้องอยู่ภายในรถนะครับอันนี้ปุ่มสตาร์ทเรานะครับโดยที่การก็เหยียบเบรก นะครับแอร์เนี่ยสามารถแยกซ้ายขวาได้ระดับอุณหภูมินะครับตรงนี้น้องลองทำดูได้เลยครับ
แยกอุณหภูมิซ้ายขวาค่ะ
โอเค ครับ
ความเย็น
ครับ มาดูว่าตอนนี้อ่าตัวนี้นะครับ V-Cross สี่คูณสี่ตัวนี้เป็นเกียร์ ออโต้นะครับน้องฟ้านะตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีให้เลือกทั้งออโต้แล้วก็ธรรมดาแต่ตัวนี้พิเศษหน่อย
ค่ะ
เป็นตัวท็อปสุดของในเกรดของอีซู
ค่ะ ก็คือ
มามีหนึ่งระบบ แอร์ดาร์ช่วยในการขับขี่นะครับอ่าตัวนี้ครับ ช่วยแจ้งเตือนก่อนเกิดเหตุทุกครั้งนะครับตัวนี้ เกียร์เนี่ยมีสองระบบนะครับ มีเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีบวกลบให้เราขี่ในทางเรียบ เทียบทางยาวๆ
อืม
เป็นเกียร์สปอร์ตตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
การใช้ ระบบเกียร์ four wheel drive
ค่ะ
นะหนึ่งการขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงสี่ล้อความเร็วสูงแล้วก็สี่ low หรือว่าขับเคลื่อนในรอบต่ำนะครับ สอง เอช เนี่ยเราขี่บนท้องถนนทั่วๆไปถ้า สี่ เอช เนี่ยเราต้องการที่ว่าไปถนนลูกรังทุรกันดารหน่อยนะน้องฟ้านะเราก็เลื่อนมาสังเกตสัญญาณไฟตรงนี้นะครับ อ่าถ้ากระพริบกระพริบเนี่ยมันยังไม่เข้า ขับเคลื่อนสี่ล้อให้ อ่า
ก็คือยังไม่ทำงาน
อ่าต้องให้มัน ค้างขึ้นมา
ค่ะ
แสดงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
กับพริบนี่ยังไม่ได้
อ่า
อ่า แล้วก็เงื่อนไขต่อไปเช่นว่าเราจะขับเคลื่อน ในกรณีลากจูงรถติดหล่มจริงๆนะคว้านะ อ่าเราใช้สี่โลโดยที่ว่าใช้มือเนี่ยกดปุ่มเนี่ยเข้าไป กดปุ่มแล้วก็บิดมานิดนึง
ก็คือดันเข้าไปแล้วก็บิดเข้ามาเป็นตัวสี่โล
ครับ ครับ ครับเนี่ยต้องการที่ว่ากำลังเยอะๆ
ค่ะ อืม
เราต้องมาใช้ในระบบของสี่โลหรือว่า สี่ แอล นะครับ
อืม
การหมุนล้อฟรี
ค่ะ
การทรงตัวของรถเนี่ยมันจะตัดระบบนี้นะครับ
อ๋อ
เพราะมันจะช่วยให้การถ่ายเทกำลังของล้อรถเนี่ยกระจายได้หมดทั้งสี่ล้อนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
นี่เหมาะกับที่ยากลำบากจริงๆครับ
สภาพ อ่าสภาพถนนที่
แต่
ทุรกันดารจริง
อ่าแต่ถ้าน้องฟ้าขับเคลื่อนนี้ปกติเนี่ย สามารถขับ สี่ เอช เนี่ยได้เลยครับ
ๆ ค่ะ
ไม่ต้องเข้าสี่โล
ตัวนี้ใช้ลักษณะสภาพถนนแบบไหนคะ
ครับ อ่า สี่ เอช เลยครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งฝนตกถนนลูกรังเนี่ยใช้ได้เลยครับไอ้ที่เป็นทรายทรายเนี่ยได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีที่ให้เข้าวินออกวินเข้าออกนะครับ
ค่ะ
ให้เข้าตำแหน่งเกียร์ว่างจะเข้าได้ได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้
อ๋อ แล้วสมมุติว่าเราจะ เจอสภาพถนนที่แบบน้ำขังอ่ะพี่ยอง แบบขับขับอยู่แล้วแบบเจอน้ำขังเนี้ยเราต้องเข้า
ถ้าฝนตกๆจริงๆแนะนำให้ขี่ สี่ เอช
สี่ เอช เลยใช่ไหมคะก็คือควบคุมทั้งสี่ล้อเลย
ครับผม ใช่ใช่แต่รถอ่ะมันจะกินน้ำมันนิดนึงจากจากจากปกตินะครับเข้าได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ถ้ากรณีเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์แมนนวลนะคะพี่
manual นะครับ
ใช่
manual อ่าเนี่ยก็เหมือนกันใช้ระบบไฟฟ้าเหมือนกัน
ได้เลย
ได้เลยครับแต่ถ้าระบบ
ค่ะ
manual หรือเกียร์ธรรมดาเนี่ย ถ้าอย่างเช่นว่าเราจะเข้าไปสี่โลก็อย่างเช่นกันให้
ค่ะ
ให้จอดรถสนิทแล้วก็
ค่ะ
เลื่อนคันเกียร์ว่าที่ตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วก็สามารถหมุนในตัวเนี้ยเป็นสี่โลได้เลยครับ
ตำแหน่งเกียร์ พี ค่ะ ปรับเป็นค่ะ อืม
หนึ่งใช้วิธีการก็ อ่าให้ตำแหน่งคันเกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับจะเร็วขึ้นแล้วก็กดเน้นนิดนึงแล้วก็บิดมาด้านขวา
ก็คือต้องกดลงไป
ครับ
กด กดลึกลงไปแล้วก็ปรับเป็น zero
อ่าบิดอ่านิดเดียวครับมันมันไม่ยากนี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าสังเกตที่เรือนไมล์ได้เลยนะครับ อ่ามันจะเข้า สี่ แอล ให้ ส่วนที่ไอ้สัญลักษณ์ไอ้ ที ซี เอส หรือว่าไอ้การหมุนล้อฟรีเนี่ยมันจะตัดออกนะครับระบบนี้ มันจะให้ รถเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่เพิ่มประสิทธิภาพในการลากจูงหรือว่าการช่วยให้ไม่ติดหลุมนะครับตรงนี้
แล้วไอ้ตัวระบบ สี่ เอช เนี่ยค่ะ พี่ยอง เราจะใช้ในลักษณะพื้นถนนแบบไหนอะคะ
อ่าหนึ่งถนนลูกรังเป็นหลักเลย
ค่ะ อ่า
สองก็กรณีฝนตกเยอะๆ
น้ำขัง
อ่าตามท้องถนนตัวนี้ช่วยได้ครับช่วยลดอุบัติเหตุเบื้องต้นได้
ค่ะ อืม
ครับผม
แล้วก็สำหรับตัว สี่โลก็คือจำเป็นจะต้องจอดรถสนิททุกครั้ง
ทุกครั้งครับผมแล้วก็ดึงคันเกียร์มันตำแหน่งเกียร์ว่าง
อืมค่ะ
แล้วก็ เสริมนิดนึงรถเราเนี่ยมีระบบ diff lock อยู่แล้ว
ค่ะ
diff lock เนี่ยใช้งานก่อนต่อเมื่อ รถล้อเคยเคยเห็นไหมรถล้อมันเขย่ง
ก็คือเหมือนกับทางมันสมบุกสมบันหรือว่าทางมันแบบวิบากเยอะๆ
อ่า อาจจะมองเห็นภาพจะพูดให้เห็นภาพว่าเหมือนล้อด้านหนึ่งอยู่ที่ต่ำ
ใช่ไหม ค่ะ
ล้ออีกด้านหนึ่งอยู่ที่สูงเนี่ย
ค่ะ
ไอตัวเนี้ยจะช่วยให้กระจายแรง ทั้งสองล้อให้ห้าสิบห้าสิบอย่างเช่นว่า
ค่ะ
จะหมุนพร้อมกัน
อ๋อค่ะ
ถ้ารถเมื่อก่อนเนี่ย พอด้านใดตกด้านหนึ่งจะหมุนอยู่ด้านเดียว
อ่าค่ะใช่ใช่
ไอตัวนี้กระจายทั้งสองล้อ
โอเค อ๋อค่ะ
ครับผม
เข้าใจแล้วอืมค่ะ แล้วพี่ยองคะสำหรับ V-Cross สี่ประตูเนี่ยค่ะ มีทั้งหมดกี่รุ่นนะคะ
อ๋อมันเอาอย่างนี้ก่อนน้องฟ้ารถมันมีทั้งหมดสามแบบ
ค่ะ
อ่าหนึ่งตอนเดียวนะครับสองตอนครึ่ง
ค่ะ
สามก็สี่ประตูในแต่ละ อ่าในแต่ละแบบเนี่ยจะมีอ่าตอนเดียวนี้มีรุ่นเดียว
ค่ะ
ตอนครึ่งก็มีรุ่นเดียวแต่ว่าในรุ่นสี่ประตูเนี่ยก็รุ่นเกรด Z แล้วก็รุ่น
ค่ะ
แซด พีแล้วก็รุ่น
อืม
เอ็ม เอ็ม ก็คือท็อปสุดแล้วก็ในส่วนเกรดปีเดียว
ค่ะ ได้
จะให้น้องฟ้าดูว่ามันแตกต่างแล้วก็ได้อธิบายเบื้องต้นให้
ได้
นะ เนี่ยตามที่แจ้งน้องฟ้าเมื่อกี้
ค่ะ
อ่ารถเรามีสามรุ่นนะครับมีตอนเดียว ตอนครึ่งแล้วก็สี่ประตูนะครับ
ค่ะ
นี่มีให้เลือกแล้วก็ในสี่ประตูเราก็มีสามแบบ
อ่ะ ค่ะ
อ่าแบบ Z Z แล้วก็
แซดพี
แซดพี แล้วก็เกรด
ค่ะ
M
ค่ะ
อ่าคันนี้น้องฟ้าเกรด M ครับผมท็อปสุด
ค่ะ อ่ะ
และตอนนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้นะคะสำหรับโปรในงานนะคะก็คือ
ลูกค้าที่จะมาซื้อจะทดลองขับเนี่ย
สำหรับลูกค้าที่อยากทดลองขับนะคะ ก็สามารถที่จะมาทดลองขับที่โชว์รูมนะคะอ้อแต่พี่ยองตอนนี้เรามีงานนี่
มีงานเนี่ย
เดี๋ยววันพฤหัสที่เจ็ดนี้นะคะ เราจะมีงานกันที่อบต.คลองอู่ตะเภานะคะ เป็นในส่วนของการทดลองขับรถ สี่คูณสี่ โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถไปทดลองขับกับเราได้ที่นู่นนะคะ
หรือถ้าจะ
มีโปรโมชั่น
ลงลงทะเบียนผ่านเพจของอีซูซุหาดใหญ่ก็ได้นะครับ
อ่า ค่ะ
จะร่วมไปทดลองขับ
ได้
รับของที่ระลึกนะครับ
มีของที่ระลึกนะคะ แล้วก็มีลุ้นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็
ครับผม
รวมไปถึงนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทดลองขับกับเราแล้วนะคะ แล้วก็จองภายในงานนะคะ รับส่วนลดทันทีค่ะ พิเศษ ห้าพัน บาทค่ะนะคะ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นพี่ยองตอนนี้เรามีรถรุ่นพิเศษอยู่นะคะ
ประมาณห้าคันนะครับตอนนี้ห้าคันเท่านั้นนะครับ
ห้าคันเป็นในรุ่น V-Cross เกรด
Z Z ครับผม
อ่าค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ห้า คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่
ส่วนรถสูงสุดเท่าไหร่
สนใจนะคะ ก็รับส่วนลดพิเศษสูงสุดไปเลย เจ็ดหมื่น บาทด้วยกันค่ะนะคะ
อ่า
และยังไม่พอเพียงเท่านั้นพี่ยองอย่าลืมนะคะ วันนี้เรามีทีมงานฝ่ายขายนะคะ ที่จะร่วมนะคะ ทดลองขับนะคะ ร่วมเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะพาลูกค้านะคะ เข้าไปทดลองขับนะคะอ่าแล้วก็ทางสมบุกสมบันนะคะ ทาง
ตอนนี้เราได้เราได้ปรับพื้นที่แล้วนะครับ
วิบาก อ่าค่ะปรับพื้นที่เรียบร้อย
ว่าจะ ลุยน้ำนิดนึง
อ่าค่ะ
อาจจะ adventure หน่อยนะครับตรงนี้เรามีให้
รับรองว่างานนี้นะคะลูกค้าที่ได้ทดลองขับสนุกเร้าใจนะคะ
สนุกนะครับ ครับ
แน่นอนพี่ยอง
ถ้าเกิดว่าท่าน ลูกค้านะครับ พารถไปเราก็มีรถศูนย์บริการเราก็ไปเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องให้ด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ อ่ากิจกรรมภายในงานนะคะฟ้าขอแนะนำกิจกรรมภายในงานนิดนึงนะคะ
อ่า
กิจกรรมภายในงานของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของศูนย์บริการถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ นอกสถานที่นะคะ รับส่วนลด
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ทางอบต.คลองอู่ตะเภานะคะ ก็จะมีร่วมกิจกรรม
กิจกรรมอะไรเยอะไหมอ่า
เขาเรียกว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคะ แทงต้ม แข่งขันแทงต้มนะคะ ก็จะได้เงินรางวัลนะคะ ทางศูนย์อบตเนี่ยค่ะเขา
แต่อันนี้เราอยากให้ไปเยอะๆนะครับตรง่เนี้ย
ใช ค่ะ ไปเยอะๆเลย แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นทีมงานฝ่ายขายของเราทั้งหมดนะคะ ที่จะดูแลภายในงานนะคะ แล้วก็จะส่งมอบความสนุกสนานให้กับลูกค้านะคะ และยังไงอย่าลืมไปเจอกันในงานนะคะ
เซลล์มืออาชีพเซลล์มืออาชีพ
สวัสดีครับพี่เก๋ครับ นั่งรถธรรมดาไม่เสียวแน่นอน ถ้าอยากเสียวมาเจอพี่เก๋ครับ วันที่เจ็ด ขอบคุณครับ
เออ
สวัสดีครับเซปอซีนะครับ ผมก็เท่ซะด้วยนะครับ ว้าว วันนี้เดี๋ยวเขาค่อยไปเจอวันที่เจ็ดเนี่ยเทแล้วก็ล่อเทแล้วก็ล่อล่อ <laughs> โอเคครับ
สวัสดีครับเซลเจมส์ครับ อ่าก็ ไม่มีคำคมเหมือนพี่ๆเขาคิดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในงานทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ไปลองทดลองขับกันได้ครับ
สวัสดีค่ะ เซลล์แหม่มนะคะ ชมชนกนะคะเอ่อเดือนนี้ก็จองกระบะสี่คูณสี่ตอนเดียวมาหนึ่งคันแล้วนะคะ แล้วก็วีคอร์ตัวแซดมาอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแคมเปญดอกเบี้ยต่างๆนะคะ เจอกับแหม่มได้ในงานค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อบต.คลองอู่ตะเภาค่ะ
แต่เราก็เท่ซะด้วย